อะไรนะ
สินค้าใหม่
โอ้ ไม่ได้ยินพูดอะไรนี่
สินค้าใหม่จ้า
สินค้าใหม่อะไรเนาะสินค้าใหม่
ตัวนี้จ้า
<laughs> ได้อะไรมาวันนี้ได้อะไรมา
ได้น้องหมา
เฮ้ย โอ้โหจักรยานก็ใหม่ด้วย เฮ้ยได้มาจากไหนนี่
ซื้อเอาจ้ะ
โอ้โห
สวัสดีจ้า
ไหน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  โอ้ดูหน้ามันก่อนโอ้ไม่หน้าหมาออกไปมันใกล้ไปพ่อมองไม่เห็นเลย อันนี้คือหมาตัวใหม่นะครับ
ค่ะ ชื่อว่ามันนี่
ชื่อว่า
มันนี่
มันนี่เหรอครับ
อายุ2 เดือนจ้ะ
อายุ2 เดือน ได้มาจากที่ไหนครับตัวผู้หรือตัวเมียนี่
มา ตัวเมีย
โอ้ยใกล้ไปใกล้ไปมองไม่เห็น เอาไปวางลงดูสิเดี๋ยววางลงดูสิ มันเดินได้ไหม
นะ
เอาแล้วไอตัวใหญ่ๆนี่คือ
ดอลล่า
ป้าโตแล้วดอลลาร์ อันนั้นคือมันนี่เหรอครับ
ค่ะ
โอ้มีแต่เงินทั้งนั้นเลยทั้งดอลลาร์ทั้งมันนี่
เจ้าดอลล่าจำได้ไหมที่มันตัวเล็กๆอ้วนๆ
โอ้เจ้าดอลลาร์นะ ว้าย ทักทายหน่อยดอลลาร์ทักทายหน่อยดอลลาร์เอ้ย อุ้ย ไปไหนแล้วครับนั่น เอาอุ้มไปสนามหญ้าที อุ้มก็ไปสนามหญ้าที่เรียกไปดิ อันนี้พันธุ์อะไรพันธุ์อะไรนี่
พันบางแก้วผสมเหมือนกำไรค่ะ
โอ้ บางแก้วสมกำไรแล้วเดินออกมานั้นพันธุ์อะไรนั่น
พันดำค่ะ
เย้ เย้ เอาไปเล่นกับมันดิไปเล่นกับมันดิ
ก็ลูกไอ้ดำมาดิ
ไปเล่นกับมันดิครับ บางแก้วเอาบางแก้วมันต้องหูตั้งนะ
อันนี้ลูกมัน
อันนี้ลูกมันแล้วโอ้อันนี้พันธุ์อะไรวะดอลลาร์พันธุ์อะไรนอนลงดอลลาร์นอนลง นี่สอนง่ายนะครับนอนนอนนอนลุกขึ้น สงสัยอยู่นะครับแล้วตัวนั้นล่ะมานี่รู้จักชื่อยังมานี่มานี่ มานี่ มานี่เอ้ยโอ้โห รู้จักชื่อครับนี่เล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกัน อ้าวกัดได้ด้วยโอ้เป็นยังไงเป็นยังไงไปซื้อที่ไหนนะครับตัวนี้
ซื้อที่ตลาด101
ตลาดอะไรครับ
ตลาด ตรงข้ามกับ
ตลาดคลองถมใช่ไหม
ตลาดคลองถม101ใช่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 
อยู่ตรงข้ามกับ โตโยต้าใช่ไหมครับศูนย์โตโยต้าละเอียดนะเท่าไหร่นะ
โตโยต้า ใช่ใช่ 200ที่จริง 300
เดี๋ยวนะ 200 ดอลลาร์หรือว่า200 บาท
200มันนี่
นั่งลงนั่งลง
ก็คือว่าที่จริงมัน300แต่เหลืออยู่2ตัว เขาก็เลยลดให้เป็น200
200 บาทเหรอ เป็นไงแพงไหมแพงหรือถูก
ก็ไม่แพงเพราะว่าแม่บอกว่าถ้าจะซื้อหมาห้ามเกิน300
<laughs> โอ้เจ้ามันนี่นะครับ ไปอยู่ใกล้ๆมันหน่อยดิ มองไม่เห็นมันเลย
อยากกินขนม
เอา ดอลลาร์ทำอะไร ชอบไหมชอบไหม
ชอบมาก
เหรอเป็นยังไงมันนิสัยดีไหมครับ
ตอนแรกนิสัยดีแต่ตอนนี้ชอบกัด
ชอบกัดเหรอ
ใช่
กัดอะไรบ้าง
กัดรองเท้า
กัดรองเท้า
กัดดอลลาร์
กัดฮะ
กัดดอลลาร์
กัดเจ้าดอลลาร์นี่เหรอ ดอลลาร์ โอ้โหทำหน้าสงสัย นี่ครับดอลลาร์แป๊บเดียวโตแล้ว
ดู
เจ้าวันนี้มานี่เอ้ย
มานี่
มานี่ มานี่ ก็โตไวนะแป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียวนะครับโตไว
สวัสดี
นี่ก็ดอลลาร์ ไอ้ยะไอ้ยะ โอเคนี่ก็เป็นคลิปแนะนำนะ
ใช่
แนะนำเจ้า
และก็มีจักรยานใหม่
มันนี่ ฮะ
จักรยานใหม่
มีจักรยานใหม่ด้วย
นั่นคันเก่า
ไหนคันเก่าขี่ได้ไหมเอาไปลองดูสิ
น่ะขี่ได้ขี่ได้ คันเล็กมากเลยนะทุกคน ไป
โอ้โห ว้า ขี่ดีไหม
ขี่ดี
โอเคยังขี่ได้ไหนลองขี่คันใหญ่ดูสิทีนี้
คันใหญ่ได้
ครับผมลองดูสิ เฮ้ยมันใหญ่กว่าตัวเองเยอะเลยนะ มันเป็นของผู้ใหญ่เลยนะตัวนี้
ขี่ได้ อันนี้ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
3,700
เฮ้ยไม่ใช่ 3,200 ไม่ใช่เหรอ
ใช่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 
โอ้ยคันใหญ่เลย เอาเรียกหมาไปด้วย
อันนี้
ลองดู โอ้โหไม่ธรรมดา ว้า เป็นไงปั่นเบาไหม
เบาดี
โอ้สวยดีนะครับโอ้โห โอ้โห ปั่นไปกันเร็วๆไปไกลดิ
โอเค
โอ้โหนี่ก็กำลังเห่อเลยนะครับได้จักรยานใหม่ คุณยายซื้อให้ ยายกับแม่นะครับหารครึ่งกัน บีบแต่ไอ้บีบกระดิ่งดิ ปาด อ้าวจอดใกล้ๆไอ้สองตัวนั้นสิ
ใครคิดว่าเจ้ามันนี่ น่ารัก
เหรอ
ถ้าใครคิดว่ามันน่ารักก็ต้องคอมเมนต์ด้วยนะ
อู้ต้องกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะ
ใช่ ใครคิดว่าเจ้าดอลลาร์สกปรก
มา <laughs> มันก็น่ารักอยู่นะทั้งสองตัวครับเล่นอยู่สนามหญ้า
แต่ขนมันเยอะ แต่ว่าทำไมขนตรงนี้มันขาวอ่ะ
สีก็โอเคนะ โอ้โหเล่นสนุกสนานเลยนะครับเล่นสนุกสนานเลยนะครับผม
ฉันจะไป ฉันขี้เกียจเดิน
โอเคเข้าไปใกล้ๆมันหน่อยไปโอเค อ่ะงั้นคลิปนี้ก็ต้อง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำแบบนั้นสงสารมัน โอเคนะนี่ก็เป็นคลิปแนะนำเจ้า มันนี่นะครับ ลูกหมาตัวใหม่เนาะสุนัขตัวใหม่ที่น้องจิวได้สมาชิกตัวใหม่นะครับ เพิ่งมาอยู่กับเจ้าดอลล่าร์นะครับโอ้โหคันใหญ่เลยครับ โอเคงั้นบ๊ายบายนะลาไปก่อนนะจ๊ะ
จ้าสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์และกดไลค์และกด ทุกอย่างในช่องนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะลาไปก่อนนะ บาย ฉันคิดว่าฉันจะกินนี่อย่าลืมกดติดตามและเพิ่มสมาชิกใหม่ให้น้องจิวด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อ เพิ่มสมาชิกใหม่ให้น้องจิวด้วยนะ
ขันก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 ัน
โอ้
ขัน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 